สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ วิธีการใช้งานโปรแกรม Alfresco นะครับ โดยโปรแกรม Alfresco เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่เรียกว่า Document Management System นะครับ ซึ่งจะคอยจัดการ เอกสารต่างๆ ให้เรานะครับ จะเป็นตัวรวบรวมเอกสารนะครับ โดยรูปแบบโปรแกรมจะเป็นรูปแบบของ Web Based นะครับ คือทำงานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ทั้งหมดนะครับ เรามาเริ่มการใช้งานโปรแกรมกันเลยนะครับ เริ่มต้น เมื่อเข้าผ่าน URL เข้ามาแล้วจะปรากฏหน้าจอของโปรแกรม Alfresco ดังรูปนะครับ หลังจากนั้นให้ผู้ใช้นะครับทำการ ใส่ ชื่อและรหัสผ่านนะครับ เมื่อเราใส่ชื่อและรหัสผ่านถูกต้อง โปรแกรมก็จะแสดงหน้าแดชบอร์ดขึ้นมา ดังที่เห็นในวิดีโอตอนนี้นะครับ โดยหน้าแดชบอร์ดเนี่ยจะประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้นะครับ ก็คือข้างบนจะเป็นส่วนของ menu bar นะครับ ซึ่งจะเป็นเมนูที่คอยให้เราเข้าไปจัดการส่วนต่างๆของโปรแกรม Alfresco นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดที่จะคอยรายงานสถานะต่างๆนะครับ อย่างเช่น เอกสารที่มีการแก้ไขหรือว่ามีการเพิ่มเข้ามาในระบบนะครับ รวมไปถึง ไซต์ของเราต่างๆครับ ซึ่งจะกล่าวถึงใน ถัดๆไปหลังจากนี้นะครับ โดยเมื่อเรา Login เข้ามาในระบบ ครั้งแรกแล้วเนี่ย สิ่งที่จะต้องทำนะครับ ก็คือ ดูเมนูที่คอยจัดการข้อมูลของเราก่อนนะครับ ซึ่งจะอยู่ทางขวา บนตรงนี้นะครับ ซึ่งจะถ้าโดยปกติแล้วก็จะเป็นชื่อของเรา นะครับ เมื่อกดที่เมนูดังกล่าวนะครับ ก็จะแสดง เมนูย่อยๆต่างๆ ดังนี้นะครับ โดยส่วนที่จะแนะนำนะครับ ก็คืออันแรกก็คือ My Profile นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเมนูที่สำหรับแก้ไข รายละเอียดต่างๆของเรานะครับ โดยลองเข้าไปดูนะครับ เมื่อเข้าไปที่ My Profile แล้วนะครับ ก็จะปรากฏข้อมูลรายละเอียดต่างๆของเราเบื้องต้นที่เรามีอยู่นะครับ อย่างเช่นเบอร์อีเมลของเรา รวมถึง Contact Address ต่างๆนะครับ หรือว่ารูปโปรไฟล์ของเรานะครับ โดยตรงนี้เนี่ยผู้ใช้สามารถที่จะแก้ไขข้อมูลตรงนี้ได้ โดยกดที่ปุ่ม Edit Profile ทางขวานะครับ หมดแล้วเราผู้ใช้สามารถที่จะแก้ไขอย่างเช่นชื่อ นามสกุลรวมถึง Job Title ต่างๆ แล้วก็รายละเอียดต่างๆของเรา รวมถึงอัปโหลดรูปภาพโปรไฟล์ของเราเข้าไปได้นะครับ โดยจะบังคับไซส์นะครับอยู่ที่ 64 พิกเซลคูณ 64 พิกเซลนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถใส่ Contact Information ต่างๆ รวมถึงรายละเอียดของบริษัทของเราเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ เมื่อผู้ใช้ทำการใส่ข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ย ก็สามารถบันทึกได้โดยการกดที่ปุ่ม Save Change นะครับ รูปหรือถ้าไม่ต้องการเซฟก็กดที่ปุ่ม Cancel นะครับ นี้ข้อมูลต่างๆก็จะถูกบันทึกเข้าไปนะครับ ส่วนเมนูที่ 2 ที่จะแนะนำก็คือตัวเมนู Change Password นะครับ Change Password เนี่ยจะใช้สำหรับในกรณีที่ผู้ใช้ต้องการ ที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วในการ Login ครั้งแรกเนี่ยทางแอดมินจะระบุเป็น initial password มาให้ ฉะนั้นผู้ใช้จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการทำงานนะครับ โดยเมื่อเรากดที่เมนู change password นะครับ ก็จะปรากฏหน้าตาดังในรูปนะครับ ก็คือจะให้เราใส่ password เก่าของเราก่อนนะครับ password เดิมของเราคือ password อะไร แล้วก็ใส่ password ใหม่ของเรา แล้วก็ทำการ confirm password อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อยืนยันอีกครั้งนะครับ โดย password เนี่ยจะต้องอย่างน้อยนะครับ ก็คือตามตัวอักษรนะครับ เมื่อตั้ง password ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ทำการกดปุ่มโอเคนะครับระบบก็จะ set password ของ user ของผู้ใช้เป็น password ใหม่นะครับ โดยสามารถทำการทดสอบได้โดยการกดที่เมนูชื่อเรานะครับ แล้วกดที่ Log out แล้วทำการ Login เข้ามาใหม่ดูนะครับว่าสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับ กรณีที่เปลี่ยน password แล้วเกิดความผิดพลาดแล้วไม่สามารถ Login ได้กันให้ติดต่อไปที่ Help Desk นะครับ เพื่อทำการ Reset Password นะครับ